สวัสดีครับ กระแสไทยลีกวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มีทีมชาติไทยลงแข่งขันนะครับในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี เป็นศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ซึ่งเป็นนัดชิงที่ สาม นะครับ ก็จะคิกออฟเตะกันในเวลา สองทุ่มตรงนะ ก็จะเป็นฟิลิปปินส์ ยู ยี่สิบสาม ครับ เจอกับไทย ยู ยี่สิบสาม นะครับ ฟิลิปปินส์ ยู ยี่สิบสาม รอบรองแพ้เวียดนาม หนึ่งสอง เล่นดีครึ่งแรกนำไปก่อน แต่ว่าครึ่งหลังโดนแซง สอง เม็ด จุดเด่นของทีมชุดนี้ของฟิลิปปินส์ก็คือความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะในแนวรุกนะ ก็ต้องระวังให้ดีสำหรับทีมชาติไทยนะครับ เกมนี้ก็จะมาในระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นนิโคลัส กิลมาเลสนะครับ แนวรับมีเจอันคาเลต โนอาเลดเดลนะครับ มีโจซัวมาริโน ซาซารีทานิงโกนะครับ มิดฟิลด์จะเป็นกาวินมูเอนส์นะครับ ดอฟคาริโน จอห์นลูเซโล ฮาเวียมาริโอนาตัวนี้ต้องจับตาแล้วก็ระวังให้ดีๆนะครับ แล้วก็แจ๊ส ส่วนแนวรุกจะเป็นโอตูบิซองยืนเป็นหน้าเป้าในเกมนี้นะครับ ในขณะที่ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ครับ ก็แพ้จุดโทษเจ้าภาพอินโดนีเซียมาแบบกังขาเหมือนกันนะ ก็ต้องบอกว่ารูปเกมดูดีกว่านัดที่เจอเมียนมาในรอบก่อนหน้านี้ เกมนี้ก็คงเน้นสุดๆ เพื่อคว้าอันดับสามเป็นของขวัญให้กับแฟนบอลชาวไทยนะครับ เกมนี้ก็จะมาในระบบ สี่ห้าหนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นสารวัตรโพสมันนะครับ แนวรับมีสกลน้อยวงพิชิตชัยเสียงกระโทก พระพลศึกษากิจพลเอกมณีกรเจนเซ่น มิดฟิลด์จะเป็นพันธมิตรประพันธ์นะครับ สิทธาบุญล่าเสกสรรราตีชัยพลอดทนศิรภพวันดีส่วนหน้าเป้ายังคงเป็นยศกรบุรพา ซึ่งแม้จะพลาดจุดโทษในเกมก่อน แต่ว่าในเกมเล่นโคตรดีนะสำหรับยศกรบุรพา การพบกันคู่นี้เจอกันมา สาม ครั้งไทยชนะรวด ซึ่งล่าสุดที่เจอกันมาก็คือเอเชียนคัพในปี สองพันยี่สิบสาม เป็นไทยที่เอาชนะไปได้ ห้า ประตูต่อศูนย์นะครับ เกมนี้เขามองว่าไทยเป็นต่อพอสมควรต้องชนะเกินหนึ่งประตูขึ้นไป ผมมองว่า หนึ่ง ประตูไม่น่ามีปัญหานะลุ้นประตูที่สองได้เชียร์ไปที่ ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับ ผมว่าจะเอาชนะได้ในเกมนี้ อ่ะคู่ถัดมาครับ ไปดูกันที่โคปาอเมริกาหญิง ก็จะมีนัดชิงที่ ห้า แล้วก็รอบรองชนะเลิศมาฝากกัน คู่แรกเตะกันตีสี่เป็นนัดชิงที่ ห้า นะครับ เตะกันที่ประเทศเอกวาดอร์ ชิลีหญิงเจอกับปารากวัยหญิงครับ ชิลีหญิงรอบแบ่งกลุ่มก็ สี่ นัด มีชนะ สอง แพ้ สอง มี หก แต้มนะครับ ชวดเข้าตัดเชือก ก็จบอันดับ สาม ของกลุ่ม เอ ต้องมาลุ้นอันดับ ห้า แทน โดยนัดล่าสุดก็แพ้อุรุกวัยไป ศูนย์ต่อสาม นะครับ เกมนี้ก็จะมาในระบบ สี่สองสามหนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นอันโตเนียคานาเลส แนวรับมีเฟอร์นันดา พินิล่านะครับ ซาเอส โอยาเนเดอร์ เฟอร์นันดา รามิเลส โรซาริโอ บอมมาเชดา มิดฟิลด์จะเป็นเยนาร่า เอโดนะครับ จัสติน จิมิเนส นะครับ เยนนี่ เอคูนา คาเรน อารายา มารี วาเลนเซีย นะครับ ส่วนหน้าเป้าเป็นซอนยา คีฟี่ ทีนี้มาดูปารากวัยหญิงกันบ้างนะรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยพวกเขาลงแข่งไปสี่นัดชนะสองแพ้สองมีหกแต้มเช่นกันก็จบอันดับสามของกลุ่ม B ซึ่งเกมล่าสุดก็ชนะเวเนซุเอลาไป สองหนึ่ง แต่ก็ไม่เพียงพอต่อการเข้ารอบรองชนะเลิศต้องมาชิงอันดับห้านะครับเกมนี้ก็จะมาในระบบ สาม สี่ สาม ผู้รักษาประตูเป็นโซเรดัตเบรอตโตแนวรับมีเดซี่โอเจโดนะครับโบการินกิมิเนสคามิล่าบาโบซามิดฟิลด์เป็นบาเรโนมาติเนสนะครับดาน่ากาเซเต้คาราสเต้อากูเลล่านะครับราโมนามาติเนสส่วนแนวรุกเป็นมาติเนสโอวันโดเซนดี้ลามอสแล้วก็อีกคนหนึ่งจะเป็นชามอโลโกเมสนะครับการพบกันของคู่นี้ห้าเกมหลังที่เจอกันชิลีชนะไปได้สามครั้งเสมอหนึ่งครั้งและแพ้หนึ่งครั้งล่าสุดเจอกันในเกมกระชับมิตรเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นปารากวัยที่แพ้ให้กับชิลีไปถึงศูนย์ประตูต่อห้าเกมนี้ผมชอบชิลีนะผมมองว่าด้วยสถิติด้วยตัวผู้เล่นแม้เกมล่าสุดเนี่ยผลงานจะไม่ดีนะแต่เกมนี้ถ้าวัดกันปอนต่อบอลและชิลีดูดีกว่านะผมชอบชิลีนะครับสำหรับเกมนี้ อาทีนี้มาดูกันที่คู่ เจ็ดนาฬิกาหรือว่า เจ็ดโมงเช้าจะเป็นรอบรองชนะเลิศของโกปาอเมริกาหญิงนะครับอาร์เจนตินาเจอกับโคลอมเบียอาร์เจนตินาผลงาน สี่นัดรอบแบ่งกลุ่มชนะรวดเลยผลงานเยี่ยมมากๆเข้ารอบมาในฐานะแชมป์กลุ่ม A แต่ก็เป็นกลุ่มที่ไม่แข็งมากนะทีมร่วมกลุ่มนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เอาชนะเจ้าภาพอย่างเอกวาดอร์มาได้สองประตูต่อศูนย์เกมนี้จะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับผู้รักษาประตูเป็นเอบิกาลีชาเวสนะครับแนวรับมีคาตาริน่าโรเกโรโนมีอาเดนาซานส์นะครับโบจิเนียโกเมสอีดีนาสตาบิเล่มิดฟิลด์จะเป็นคาโรลิน่าทอนโคโซนะครับเบติน่าโซเรโนมาการิตาคิมิเนสวานิน่าไพนิงเกอร์นะครับส่วนแนวรุกเป็นเปาลิน่ากามักเลียจับคู่กับคีชีนูเนสนะครับศูนย์หน้าจากโบคาจูเนียร์หญิงนะครับทีนี้มาดูโคลอมเบียกันบ้างโคลอมเบียหญิงในรอบแบ่งกลุ่มสี่นัดชนะสองเสมอสองเข้ารอบมาในฐานะรองแชมป์กลุ่ม B ซึ่งเกมล่าสุดทำผลงานได้ดีนะเสมอกับบราซิลมาได้ศูนย์ต่อศูนย์เกมนี้ก็จะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูจะเป็นแคทเธอรีนทาเปียนะครับแนวรับมีคาโรลีนาอาริอัสนะครับดาเรนาอาริอัสโจเรลินคาราบาลีดาเนล่าคาราคัสนะครับมิดฟิลด์จะเป็นเลซี่เฮเรล่านะครับโรเลนาเบโดยาไอดาน่าอิสเควเดโตนะครับส่วนแนวรุกจะเป็นวาเรลินโลเบลลินดาไคเซโดแล้วก็เมล่าลามิเดสศูนย์หน้าตัวเก่งจากเชลซีหญิงนะครับการพบกันคู่นี้เจอกันมาห้าครั้งหลังโคลอมเบียชนะหนึ่งเสมอสี่คือคู่นี้เจอกันทีไรก็มักจะเสมอนะล่าสุดในเกมกระชับมิตรในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นโคลอมเบียที่เสมอกับอาร์เจนตินาไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเกมนี้ผมชอบโคลอมเบียนะผมมองว่าแม้อาร์เจนตินาชนะรวดมาสี่เกมแต่โคลอมเบียก็อยู่ในสายแข็งนะเกมนี้ถ้ามองว่าจะมีทีมที่เป็นผู้ชนะผมมองว่าโคลอมเบียมีสิทธิชนะมากกว่าผมชอบโคลอมเบียหญิงนะครับ สรุปวันนี้ครับกระแสไทยลีกของเราก็บอล เอ เอฟ เอฟ ยู ยี่สิบสาม รอบชิงที่สามเนี่ยผมชอบไทย ยู ยี่สิบสาม นะผมมองว่ามีดีพอที่จะชนะ ทางด้านของฟิลิปปินส์ได้นะ ต่อมาดูกันที่โคปาอเมริกาหญิงเนี่ยผมชอบชิลีหญิงนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งผมชอบโคลอมเบียหญิง อันนี้ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับท่านไหนที่ต้องการพูดคุยเพิ่มเติมหรือว่าต้องการทัศนะเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนพูดคุยกันได้ในไลน์แอดของเราครับแอดไทยสามสามเป็นภาษาอังกฤษมีแอดนำหน้าแอดไทยสามสามเป็นภาษาอังกฤษครับ